นี่นะคะผักเยอะแยะเลย โอ้มาตำส้มเนาะสวยมาก สวยกันแล้วสวย แข็ง
ซื้อแล้ว
ดักแด้50 บาท นะคะที่สวย
ซื้อหนึ่งหากับสอง
น้ำยำ สายบัวไก่ ข้าวนี่นะ
มีหั่นแกงค่ะโลละ95จ้ะแต่ว่าหมดแล้ว
ไม่แต่มาเอาก็มาเอาแต่เช้าเลย
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
วันนี้มีเท่าไหร่
วันหนึ่งถ้าเหลือจากออเดอร์แล้วไม่ถึง10โล ต้องสั่งเป็นออเดอร์ไว้ค่ะ จ้ะ เอาปะคะเดี๋ยวหนูสั่งเป็นออเดอร์ให้
ยังไม่ถึงวันจะเอาวันที่10
วันที่10วันที่10มาพี่ต้องมาสั่งประมาณวันที่9จ้ะ
ไม่มีเยอะไหม วันนี้มีเยอะไหม
ถ้าสั่งมาจากโรงงานก็ 443 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำเร็จหมูด้วยนะ
แบบนี้ได้ไหมคะ
ได้แล้วก็ปั่น
มันแข็งเหรอ ไม่ได้มันไม่ได้นะ มันจะไม่รอด
ต้องเอาตัวที่ไม่แข็งไหม
เอาแข็งไปแล้ว
เอาสองขานั่นบ้างไหนคะ
มีตัวเดียวที่ไม่แข็ง ตัวที่ตลอด
เออ นี้ครับ นี้เอาร่อนๆนี้ครับ
ตอน51 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ
เนี่ย
คุณพี่อะไรคะ คุณพี่มีออเดอร์อยู่ค่ะ
โอ้ยพี่ในวันนี้เก่ง คือจะบอกนะว่าขายหมูเก่า
พี่สั่งตั้งแต่เช้าเหรอคะ คุณพี่ผู้ว่างเหรอคะ
หมูมันแข็งแล้วอ่ะ
โอ้โหพี่ใหญ่ลงมือ
5 6หยุดนะคะ ค่ะคุณพี่จะเอาไหมคะ มือสาวสร้างให้ก่อนนี่พี่
บัว
หยุดบ่ หยุดบ่จ้า หยุดคือการซ้อมมือคุณเอ
แล้ว
5 6
โอ้ โอ้ นี่นะคะ พี่ใหญ่ลงมือชำแหละเองเลยโอ้
นี้ไป
137 บาท
อันนี้ก็เอาไปต้มนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ต้มครับเดี๋ยวไปทำซุปเอา
อันนี้ป่ะค่ะ
เออ อ๋อเสื้อเสื้อเสื้อ
จ้าตัดคอเดี๋ยวหนูอันนี้ให้ก็ได้ค่ะ
เสื้อ เสื้อ
โอ้เดี๋ยวหนูฟังให้
ไม่เป็นไร
เสื้อคุณพี่สีขาวนะคะ ได้มีเท่าไหร่อ่ะพี่5 โล พอดีละ3 มื้อนะได้
พอดี จัดไปเต็มไหมครับ
กาเศร้าเป็นผู้จัดจ้า
เย็นมือมาก
เดี๋ยวล้างตรงนู้นก็ได้ค่ะพี่จ้า หนูสั่งไม่ปะ แมว
หั่นเป็นตอนๆให้หน่อยเนื้อ
เป็นตอน
ใช่
แม่เขาแล้ว เอาชิ้นใหญ่ไหมคะ
เอาไปต้มยำ
ประมาณนี้ไหมต้มยำ อันนี้แข็ง
แข็ง
อันนี้แข็งเอาคืนแล้ว เอาไหมไม่เอาเนาะ
ไม่เอาก็ได้
หนูจะสร้างใหม่เพราะว่า
เออเดี๋ยวตั้งใหม่ก็ได้ เอาหมูบดไปด้วยไหม
ก็แล้วแต่
หมูบดเอาปะคะ
เอาตรงไหนบดดีล่ะ
เนื้อแดงหมดจะเป็นสันคอบด
มีสันคอไหม
ใช่ค่ะ
มานะคะต่อคลิป ปลาแล้วใครชอบกินปลามามามา
ใจข่อยแท้
ปลา ปลามีแต่ตัวแบบ
หัวเยอะไหม หัวมันเยอะไหมหัวปลาเยอะไหม
เยอะเยอะเยอะ
โอ้ยหนักมากเลย หนักหัวปลา
หนักหัวปลา ผลมาเป็นพัน โป๊ะ เขาบอกว่าแซงเลยนะ
อ้าวเจอกันด้วยเหรอ
คอยรู้อยู่ว่ารถไฟ
เจอกันเหรอกลางทางนะ
แซงเลยเหรอ คอยรอจังหวะแซงเขาแบบปาก
โอ้ยอย่างนี้ต้องเปิดใช้ตู้เย็น
นี้นะคะ
ตู้แช่แล้ว
ปลา
หมดหรือยัง กินปลาปลา
กินปลาปลา
ของเยอะอย่างนี้ก็ต้องเอาตู้มาแช่แล้วย่า
เออใส่ตู้นี่แหละ
ถ้าอย่างเงี้ยมันน่าแช่อยู่ถ้าของเยอะนะ
นี่แหละแช่แช่
ถ้าของไม่เยอะนะ
แล้วก็เอารถออกถอยออกมาแล้วก็เอาตู้ออกมา
ก็มี
รถใคร
ต้มยำขาหมู ก็ต้มยำปลาแล้วก็ลาบสามอย่าง ยังของอยู่
โอ้ เอารถออกเอารถ
เอารถออกโอ้โห
เอา
ลูกหลาน
ล้างตู้ก่อนนะล้างตู้ก่อน
เอารถออก
ล้างตู้ก่อน
ตู้มันเลอะของมันไม่เลอะ
ตู้มันเลอะอยู่ข้างในอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาผ้ามา
ล้างก่อน
เอาผ้ามา
อันนี้ย่า
เอาผ้ามาเช็ด
อันนี้มาฝากย่าโดยเฉพาะเลยนะนี่
อะไรอะไร
เขารู้ ย่าชอบนี่
ใช่เหรอ
อ้าวขอบคุณค่ะ
โอ้เห็นไหม
โอ
ใช่เหร้อ
ฮะ
ใช่เหรอย่าชอบถั่ว
ย่าชอบแพะ
ย่าชอบแพะถั่วเห
ถั่ว
โอ้ยน้ำไหลออกมาเยอะมากเลยนะคะ
รอ เอาผ้ามาเช็ดผ้ามาเช็ด
น้ำหนึ่งกระสอบ
มีน้ำแข็งอยู่ใช่ไหม
แล้วเราปล่อยน้ำละลายยังไง
อะไร
ปล่อยไม่ได้
นี่กินด้วยกันนี่แหละกินด้วยกัน
ที่ยายซื้ออะไรมาฝากนะ
นี่ไงนี่ถ้ากินคนเดียวก็จะว่าแห้งห้อนแห้งเด้ง ถ้ากินด้วยกันนี่แหละ
แทงหอมแทงเบ้ง
ได้ไหม
แทงหอมแทง
ได้
มันมีรังนะย่าหลบหน่อยเด้อเนี่ยมันมีรัง
มันก็จะเลอะดิทีนี้
มันมีที่น้ำไม่เป็นไรจะปล่อย
เครื่องดื่ม
ไม่ดึงเอาไปโน่นข้างตรงโน้นเนี่ยไปปล่อยน้ำออกนี่ฝั่งนี้เอาออกไปข้างนึง ใช่ไหมมันมีรูน้ำออกอยู่
บอก มันมีใช่ไหมเดี๋ยวค่อยเอา
ดึงไปนู่นเอามอเตอร์ไซค์ออกไปเยอะ
แช่น้ำแข็งโดยไม่เสียบไฟมันก็
มอเตอร์ไซค์ใคร
ละลาย
มอเตอร์ไซค์ปรเมศ
มันจะเหลือไหมนี่ฮะ ใครเนี่ยแช่น้ำแข็งเนี่ย
อ๋อน้ำแข็งน่ะเหรอ
น้ำแข็งไม่ได้ใช้
แล้วไม่เสียบไฟ
ไม่มันเป็นอันนี้ไม่เอาเหรอ
น้ำแข็งมันเป็นน้ำแข็งบด
น้ำแข็งบด
นี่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 ลืมอยู่นี้
นี่ นี่ตรงเสือเนี่ย
ยกเสียยกอีกนิดนึง
มันไม่ได้นะเสือ
ได้เสือ
อ๋อมันมีล้ออีกรอบนึง
เหรอ
มองไม่เห็น
แค่นั้นแหละนั่นแหละ
เนี่ยขึ้นไม่ได้แล้ว
ได้แล้ว
เปิดดูทีนี้
โอเค
เช็ดเลยเอาผ้าชุบเสร็จอยู่หันเลยล่ะ
เออไปแล้ว
แล้วก็เช็ดน้ำออก
เอาผ้ามาด้วยเลยจะได้ล้าง
ออกแล้วเหลือน้ำอ่ะ
ออกแล้ว
เอาเสือ
นี่เลยผ้าชุบเช็ดอยู่ตรงนี้เลย
มันไม่ใช่ออกตรงนี้เหรอเนี่ยต้องเปิดตรงนี้ด้วยนี่
อ๋อข้างล่างเหรอ
เออ ใช่ไหม
น่าจะใช่
เออ
ไม่ใช่รูนี้บอรูทางนี้บอนี่
นี่รูนี้แหละ
ขันเปล่า
ไม่ใช่
ได้นั่นไหน
นี่ไงทำไมทำไม่ใช่ ออกแล้ว
ทำไมจะไม่ใช่ นึกอะไรไม่ออกบอกเสือ
แต่ว่าไม่เคยมีตู้เย็นแบบนี้
เออเราก็ไม่ได้มี
มาก็เห็นด้วยปาก
ย่ามีไม่กวาดหรือยังนี่
อะไร
ฮะ
มีไม่กวาด ไอ้ที่จะกวาดตรงนี้หรือยัง
ถึงหรือเปล่าไม่รู้
ป้ายังไม่ซื้อมา
ยัง
เออ
ถ้าไม้อันไผ่นะมันมีอยู่ไม้กวาดอันนั้นนะไม้กวาดไม้อันนั้นนะอยู่
ไม่กว่าแม่มาขั้นมะพร้าว
มีอยู่
มีเยอะไหม
เขาจะมาล่างพื้นไม่ต้องใช้เยอะเลย
มีอยู่กี่อันนะ
ว้ายนี่มันย่อยนี่
สี่อันห้าอันนี่แหละค่ะ
โอ้สี่อันห้าอันมันจะกวาดกว้างไม่ได้ทันกันไหมเราช่วยกันนะ
อืม
เออ มีแค่นี้
ต้องมีหลายอันเนาะไปซื้อเพิ่ม
มันต้อง10 อันอย่างต่ำอ่ะ
เออต้องสี่อัน
ขอบ
มันมีคนสาป้าสามัคคีทำขาอันละ40 บาท
บอก
ต้องไปดูบ้าน
ต้องไปถามชาวบ้านว่าบ้านแกอยู่ตรงไหนอ่ะ
อะไร
โอ้
อันละ40 บาทแกขายถูก
เหรอ
เพราะซื้อตลาดอันละ80
ไม่แค่นี้
อ้าว
เอาถูให้ดีๆ
เอาไหมเอาก่อนไหม
เออ
โอ้ยอันนี้ก็จะมาจะเข้าไปเถอะเนาะ
มันเข้าไปได้ยังไง
นู่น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 ย่านู่นนู่น
เออ
เข้าไป
นู่นนู่น
นั่นแหละมันเข้าได้ยังไง
จะไม่อยากเข้าไปแต่เนาะ นี้พวกผัก
เขาว่าเอาสายยางมาฉีดเลยนะ
อืม
ปึ้งปึ้งปึ้งเลยอะ
ไม่เป็นไร
เอียงๆหน่อยก็ได้
เป็นอ้าวอย่านั่นเลย
ให้มันสะอาดสะอาดหน่อยนะ
อืม
ไอ้แปลกเปิง
แต่ก็จับออกเอา
ไม่ไปถึงที่ไหนครับ
แค่ว่านอนเนี่ยยังไม่ได้ไปที่ไหนเลย
ไทยฟู้ดไหม
หมดวันแล้ว
นี่
ซื้อหมู ขาหมูแล้วใครลนขนเลยนะ เดี๋ยวขนหมูไว้นะขาหมู หมูบดหมูบดลาบได้
ย่าลนเป็นไหมที่ย่าเคยเปิดที่มือสอนนะแก๊สอะ
ย่าง เอ้ยเขาเรียกอะไรเอ้ย
กระป๋องแก๊สเนี่ยอย่าจะพามันงงที่มือสอนให้เจ้าเปิดแก๊สอะ
เอาเตาถ่านก็ได้
อ๋อเตาถ่าน
เตาถ่านมันจะ
ไม่เรา
ก็ได
หอม
จะลดแก๊สลน้ดีกว่าลดเผาหนัง
เขาเผาหนังเขาจะเอา
เหรอ
เผาแค่ขนนะเฉยๆลนขน
แก๊ส
มันอยู่บ้านไอ้มืดเดี๋ยวให้มืดเอามาให้มันเป็นเพื่อนมันเราได้แก๊สอันนั้นนะแก๊ส
เฉยๆ
แก๊สกระป๋อง
ที่หลง
เออแก๊สกระป๋อง
แก๊สกระป๋องนะ เดี๋ยวไปเอาเพื่อนไอ้มืด
เยอะนะเยอะนะขาหมูนะ
บอกเดี๋ยวไปเอาเพื่อนมืดมาเผา
แต่มีนาก็กำลังทยอยออก ทำข้าวเตรียมต้อนรับ ชาวบ้านที่มาช่วยงานนะฮะคุณผู้ชม